สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีซีรีส์รักใสๆน่ารักน่ารักมาฝากกันบ้างนะคะ กับซีรีส์เรื่องร้านคาแรคเตอร์เดลิเวอรี่เปิดเรื่องมาที่จื้อเสี่ยวหวี สาวน้อยขี้อายนางเอกของเรื่อง เธอทำงานในบริษัทโฆษณาชื่อดัง ด้านฝีมือในการทำงานนั้นถือว่าดีมากๆ แต่เธอกลับไร้ตัวตนในที่ทำงาน มีหน้าที่แค่คอยรองรับอารมณ์ของคนในบริษัท แต่แล้ววันหนึ่งนางเอกก็ได้มารู้จักกับแอปร้านคาแรคเตอร์ร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านขายอาหารเดลิเวอรี่ซึ่งตอนแรกเธอก็ยังงงๆว่าร้านนี้ส่งอาหารมาให้เธอได้ยังไง ทั้งๆที่ยังไม่ได้สั่งไปด้วยซ้ำ แต่เธอนั้นก็ตัดสินใจที่จะลองชิมมัน แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ประธานสู้ประธานบริษัทหนุ่มหล่อไฟแรงคนใหม่ ก็ได้เดินเข้ามา ซึ่งเขาก็คือพระเอกของเรื่องนั่นเองค่ะ รุ่นพี่ในบริษัทก็ได้ปัดอาหารจากมือนางเอกชิง แต่ก็ดันพลาดเกือบจะไปโดนหน้าของพระเอกแล้วไม่ล่ะ เขาได้จับขนมปังและก็เดินกลับเข้ามาส่งให้กับนางเอก พร้อมกับบอกว่าอีก3นาทีจะเริ่มประชุม ทุกคนก็ต่างกระวนกระวายใจกันใหญ่ ส่วนนางเอกนั้นก็ยังยืนถือขนมปังในมือแบบฮึกฮักๆไม่รู้จะทำยังไงกับมันดี จนรุ่นพี่ต้องตะโกนบอกให้นางเอก ถ้าอยากจะกินก็ไปกินข้างนอกสิ พระเอกก็แอบมองตามนางเอกตลอด นางเอกก็เดินออกมาแบบเซ็งๆ แล้วเธอก็ตัดสินใจกินขนมปังนั้นเข้าไปทันที ทันทีที่นางเอกกิน มันก็ทำให้นางเอกมีคาแรคเตอร์ที่เปลี่ยนไป มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะเปิดศึกกับทุกคนที่คอยแต่เอาเปรียบเธอ เริ่มจากผู้อำนวยการก่อนคนแรก ที่เอาแต่สั่งงานลูกน้องและโยนความรับผิดชอบให้กับคนอื่น ต่อมาก็เป็นลีลีที่ชอบแอบหนีไปจิบชาตอนบ่าย เจียนอิงที่โดนด่าว่าวันๆก็เอาแต่ติงดาราไร้สมอง สุดท้ายก็เป็นโจชวนที่เอาแต่เล่นเกมกับประจบประแจงเจ้านายไปวันๆ ก็โดนกันไปทวนๆหน้า แล้วก็บอกให้ทุกคนหันกลับมาตั้งใจทำงานได้แล้ว แบบตาต่อตาฟันต่อฟันกันเลยทีเดียว ทุกคนก็ต่างกับยืนอึ้งไปตามๆกัน พระเอกก็ถึงกับปรบมือให้ในความบ้าของนางเอก รู้ตัวอีกทีก็อายแทบจะมุดแผ่นดินหนีโทรไปถามทางร้านว่าส่งอะไรมาให้เธอ พอกินเข้าไปก็นิสัยเปลี่ยนทันที แต่ทางร้านก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมาก ระหว่างที่นางเอกสงบสติอารมณ์อยู่ในห้องน้ำนั้น นางเอกก็เกิดได้ยินพนักงานคุยกันเรื่องพระเอกกำลังจะปลดพนักงานออก ทำให้เธอคิดว่างานนี้เธอคงไม่รอดแน่ เลยหาวิธีเข้าไปคุยกับพระเอก แต่พอเจอหน้าพระเอกก็กลับไม่กล้าพูด บวกกับเป็นคนขี้อายเลยไม่มีโอกาสได้พูดสักที แล้วเย็นวันนั้นนางเอกก็ได้มานั่งดื่มกาแฟแบบหน้าเศร้าๆ คิดว่าจะอธิบายให้พระเอกฟังยังไงดีแล้วพระเอกก็ได้เดินเข้ามาในร้านพอดี โอกาสมาถึงแล้วแต่พระเอกก็ไม่ทันระวัง โดนโจรขโมยล้วงโทรศัพท์ไป นางเอกเห็นเขาจึงรีบเข้าไปช่วย แต่ด้วยความเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆไม่สามารถทำอะไรได้ เธอเลยตัดสินใจเลือกใช้บริการร้านคาแรคเตอร์ สั่งบะหมี่ซุปหอยขม ซึ่งมีพลังฮึกเหิมขึ้นมาทันทีไล่จัดการขโมยอัดซะจนเละและก็ยังจับเขาใส่ถังขยะด้วย แล้วนางเอกก็ได้เอาโทรศัพท์ไปคืนพระเอกแบบมัดมั่นสุดๆ เท่ไม่เบาเลยนะนางเอกเนี่ย แล้วเธอก็ได้ถามกับพระเอกว่าไม่เอามือถือแล้วหรือไง พระเอกก็รับมาแบบหน้านิ่งๆ เธอเลยยื่นมือไปจับบ่าของพระเอกเอาไว้ แล้วก็บอกว่าไม่รู้จักขอบคุณหรือไง แล้วก็จับปากของพระเอก พระเอกก็ถึงกับตกใจในท่าทีของนางเอก แล้วเธอก็ยังฟ้าตัวของพระเอกเข้ามาจูบอีกต่างหาก ทำเอาพระเอกถึงกับไปไม่ถูกกันเลยทีเดียว คำมาพระเอกก็ถึงกับนอนไม่หลับ ฟุ้งซ่านมากเอาแต่คิดถึงจูบนั้นของนางเอก และก็คิดว่านางเอกเป็นคนยังไงกันแน่ เป็นผู้หญิงที่น่าสนใจมากจริงๆ ส่วนนางเอกก็ได้แต่อายในสิ่งที่ทำลงไป มาทำงานก็เอาแต่หลบหน้าพระเอก และพระเอกก็ได้ชวนทุกคนในบริษัทมากินเลี้ยงในโอกาสรับตำแหน่งประธานบริษัทคนใหม่ ทุกคนก็ต่างช่วยกันพูดให้พระเอกล้มเลิกความคิดปลดพนักงานออก ต่างก็เข้าไปเอาใจพระเอก แต่ตอนนี้พระเอกก็ดูจะสนใจนางเอกเป็นพิเศษ เขาถามกับนางเอกว่าทำไมไม่เห็นพูดอะไรบ้างเลย นางเอกก็หน้าแดงจนพูดไม่ออก ทุกคนต่างบอกให้นางเอกเล่าเรื่องตลกๆ แต่เธอก็ดันเล่าแบบไม่ตลกเอาซะเลย จนทุกคนต่างกับสายหน้า แต่พระเอกก็แอบยิ้มคิดว่ามันน่ารักดี จนนางเอกต้องขอตัวออกมาข้างนอก เธอเลยขอใช้บริการร้านคาแรคเตอร์อีกครั้ง ต้องหาอะไรที่เพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเอง คราวนี้เธอก็ได้สั่งซื้อชีสเค้กสาวผีเสื้อสังคมมา กินเสร็จก็เปลี่ยนคาแรคเตอร์เป็นสาวมาดมั่นสวยแซ่บจนทุกคนต่างมองจนตาค้าง เดินเข้ามาด้วยชุดเดรสสีแดงรองเท้าส้นสูง เล่าเรื่องตลกจนทุกคนก็สนุกไปด้วย พระเอกก็เอาแต่มองและก็คิดว่าน่าสนใจมากจริงๆ เมื่องานเลี้ยงจบลงนางเอกก็ได้เดินออกมาจากร้าน พระเอกก็เดินตามมาติดๆ บอกกับนางเอกว่าเธอบรรลุเป้าหมายแล้วนะ คือพระเอกคิดว่านางเอกกะจะอ่อยเขาเพราะชอบเขาแน่ๆ แต่นางเอกก็บอกไปว่าที่ทำไปทั้งหมดก็ไม่อยากให้พระเอกปลดพนักงานก็เท่านั้น จนพระเอกถึงกลับไปไม่ถูกอะไรกันเนี่ยผู้หญิงคนนี้ และก็บอกกับนางเอกว่าเมื่อก่อนไม่คิดจะปลดพนักงานแต่ตอนนี้คิดแล้ว นางเอกก็ตกใจมากขอร้องพระเอก พระเอกเลยบอกให้พาเขาไปที่หนึ่งก่อน พระเอกก็ได้พานางเอกมาพบกับประธานหมาและประธานจาง เพื่อคุยเรื่องธุรกิจกัน บอกจะให้นางเอกมานั่งดื่มด้วย กะจะแกล้งนางเอกให้เธอดื่มไปหนึ่งแก้ว นางเอกก็รีบขอตัวไปเข้าห้องน้ำทันที แล้วก็ได้สั่งอาหารจากร้านคาแรคเตอร์อีกแล้ว โจ๊กบำรุงราชาบนโต๊ะเหล้า ครั้งนี้นางเอกสู้สุดๆจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบจนพระเอกออกอาการไม่พอใจดื่มหนักจนจะอ้วกออกมาพระเอกเลยขอพานางเอกออกมาก่อนแต่นางเอกก็สังเกตเห็นว่าหน้าของพระเอกแดงเลยถามว่าแพ้แอลกอฮอล์เหรอพูดไม่ทันจบก็จะอ้วกพระเอกเลยอุ้มนางเอกไปส่งที่บ้านทันทีด้วยความเป็นห่วงกลับมาถึงบ้านนางเอกก็แอบเขินพระเอกคิดถึงพระเอกจนนอนไม่หลับเขาก็น่ารักดีอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นที่สุดเช้ามาก็ได้รับข่าวดีว่าพระเอกนั้นยกเลิกการปลดพนักงานออกแล้วทุกคนก็ต่างดีใจมากแล้วก็ชื่นชมนางเอกว่าเป็นเพราะเธอพระเอกจึงยกเลิกแผนนี้แต่ทุกคนก็อยากให้นางเอกลองไปเจรจากับพระเอกเรื่องการทำโอทีอีกเรื่องนางเอกก็จำยอมต้องเข้าไปหาพระเอกที่ห้องทำงานแต่ก็ไม่กล้าได้แต่ยืนทำใจอยู่หน้าห้องจนพระเอกเห็นเธอก็เลยวิ่งหนีอย่างตกใจแล้วนางเอกก็ได้เดินผ่านมาได้ยินคนในบริษัทพูดถึงเธอในด้านที่ไม่ดีหวังจะเกาะผู้ชายรวยอย่างพระเอกทำให้นางเอกนั้นเสียใจมากเธอจึงคิดที่จะเกลี้ยกล่อมพระเอกให้สำเร็จเลยใช้บริการร้านคาแรคเตอร์บอกจะสั่งอาหารเพื่อเกลี้ยกล่อมบอสพนักงานเลยเสนอเมนูสาวชาหลงจิงเมื่อดื่มไปหนึ่งครั้งผู้ชายก็จะเหมือนตามืดบอดเมื่อดื่มสองอึกผู้ชายก็จะอ่อนระทวยได้ดื่มสามอึกไม่ว่าผู้ชายหน้าไหนก็จะบอบบางอ่อนแอพูดไม่ทันจะจบนางเอกก็ดื่มไปจนหมดขวดแล้วจนพนักงานก็ได้แต่ทำหน้าเหวอถึงกับอ่อนระทวยด้วยอีกคนแล้วนางเอกเดินเข้ามาในบริษัททุกคนก็ต่างจ้องหันมามองนางเอกแบบคลั่งไคล้สุดๆเชื่อคำพูดของนางเอกทุกคนโดยไม่ขัดขืนถึงตาของพระเอกบ้างนางเอกก็ยอมเดินเปียกฝนไปขอขึ้นรถพระเอกแบบว่าอ่อยสุดๆจนพระเอกต้องพานางเอกกลับบ้านด้วยเห็นนางเอกตัวเปียกพระเอกเลยไปเอาผ้าขนหนูมาให้เธอแล้วก็บอกให้นางเอกไปอาบน้ำอุ่นสักหน่อยแล้วนางเอกก็ได้หันกลับมาถามกับพระเอกว่าช่วยอะไรสักหน่อยได้ไหมช่วยถอดซิปให้หน่อยทำเอาพระเอกถึงกับกลืนน้ำลายกันเลยทีเดียวคืออ่อยสุดๆจริงๆพระเอกก็รูดซิปเสื้อให้กับนางเอกแบบอายๆแล้วนางเอกก็ได้เข้าห้องน้ำมาตบแป้งแต่งหน้าสวยเธอถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็คิดว่างานนี้พระเอกไม่รอดแน่พระเอกต้องเสร็จแน่แล้วกำลังจะเดินออกไปหาพระเอกแต่แล้วเธอก็มีสติกลับมาเห็นตัวเองก็ตกใจมากทั้งเขินและอายจะทำตัวไม่ถูกกะจะหนีพระเอกแต่พระเอกก็มาดักเอาไว้ก็เลยต้องหาข้ออ้างแก้ตัวซะยกใหญ่ส่วนพระเอกก็เข้าใจผิดไปกันใหญ่ว่านางเอกอ่อยเพราะชอบเขาแน่ๆเลยเสนอให้นางเอกออกเดทกับเขานางเอกก็ตกใจมากพยายามอธิบายแต่พระเอกก็บอกว่านางเอกบรรลุเป้าหมายแล้วที่ตามจีบเขานางเอกกลับบ้านมาก็นอนคิดทั้งคืนว่าเธอเนี่ยนะตามจีบพระเอกบ้าขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยตอนนี้เพ้อไปกันใหญ่แล้วขนาดดูหนังก็ยังเห็นแต่หน้าพระเอกเลยคือพระเอกอยู่ในทุกๆที่วันต่อมานางเอกก็ได้ไปรอพระเอกตามนัดที่บอกว่าจะออกเดทด้วยกันรอแล้วรออีกแต่พระเอกก็มาสายแถมยังยุ่งเรื่องงานเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะออกเดทแบบจริงจังเหมือนไร้ตัวตนยังไงก็ไม่รู้เธอเลยขอสั่งอาหารจัดการซะเลยโทษฐานที่ปล่อยให้เธอรอ นางเอกก็ได้สั่งล็อบสเตอร์ออสเตรเลียเพื่อแก้เผ็ดประธานเผด็จการ ไปจัดการพระเอกที่ปล่อยให้เธอรอจนดึกดื่น บอกว่าเธอไม่พอใจมากผลักพระเอกบอกให้พระเอกสนใจเดทกับเธอหน่อย และต่อไปนี้พระเอกก็ต้องเลิกงานให้ตรงเวลาด้วย พูดจบเธอก็ดูนาฬิกา แล้วก็บอกว่าหมดเวลาทำงานแล้ว แล้วเธอก็ได้ลากพระเอกเข้ามาจูบ และก็ยังบอกพระเอกด้วยว่าหมดเวลาของการจูบวันนี้แล้ว bye bye แฟนของฉัน แล้วเธอก็เดินกลับไป ทำให้พระเอกถึงกับงงๆยืนตาค้าง แต่เขาก็ดูสนใจในตัวของนางเอกมากขึ้น คือแปลกไม่เหมือนใคร แต่ก็ได้ใจไปเต็มๆ